สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าครับนี่ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาไถไฮ่ดงครับพี่น้องนี่ ดงกะดงคักอีหลีเด้อครับนี่ นี่ล่ะครับ บรรยากาศหน้างานเฮามื้อนี้ครับนี่ ป่าแบบอย่างคักเลยเด้อครับพี่น้องนี่ ดงดิบครับ ดงดิบ นี่ล่ะ อาทิตย์ที่แล้วนี่ คุณพ่อเพิ่นได้มาเอามันออกไปแล้วครับนี่ บาดนี้สิเป็นหน้าที่ของพ่อใหญ่ใบ้เด้อครับพี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่ใบ้ลาวเอารถมาฮอดหน้างานแล้ว ลาวก็สิทำการเช็ครถลาวครับนี่ เช็ครถเช็คหยังเรียบร้อยครับ ตั้งผานขี้หมอกขี้เมาให้มันเที่ยงมันดี ให้มันไถดีไถงามครับพี่น้อง เฮ็ดบ่ดีบ่งามบ่เอาครับ ต้องเฮ็ดให้มันดีครับ นี่ล่ะ พ่อใหญ่ใบ้ทำการแสดงตั้งผานขี้เมาของเพิ่นอยู่ครับนี่ โอ้ โอ้ มีแต่ขี้ดินเข้าเท่านั้น เพราะว่าเพิ่นผู้ใบ้นี่เพิ่นฮู้ครับว่า มาเบิ่งหน้างานแล้ว มันสิไถแบบใด มาลักษณะแบบใด เพิ่นสิฮู้เบิดเด้ครับพี่น้องนี่ ถ้าเพิ่นได้มาเบิ่งหน้างานแล้วเพิ่นสิ ถ้าดินแข็งเพิ่นก็สิตั้งขี้เมาใหม่ทันทีเลยครับเพิ่นนี่ หรือว่าถ้าดินหล่มดินหยังเพิ่นก็สิได้ตั้งไปอีกแบบหนึ่งครับ นี่คือเป็นสไตล์ของเพิ่นครับ สูตรของเพิ่นนะครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เข้าท่าปานหยังล่ะครับมัน โอ้ย <laughs> โอ้ นี่ครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับนี่ มื้อวานนี่ไถไปไถมา ฝาน้ำมันเหี่ยครับ ฝาน้ำมัน นี่ครับ ที่ว่าหม่องใส่น้ำมันไฮดรอลิกเพิ่นนี่นะครับนี่ ผมก็เลยซื้อมาใส่ใหม่แล้วครับนี่ โอ้โห อย่างงามเลยครับอันนี้ ซื้อมาใส่ให้ผู้ใบ้ใหม่แล้วมื้อนี้ครับ โอ้โห เครื่องไม้เครื่องมือ โอ้ย ระวังมือ ระวังมือ โอ้ย เพิ่นได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือมาเรียบร้อยครับ อู้ อุ้ย สุดยอดแฮงครับมื้อนี้ <coughs> นี่แหละครับ วิธีคร่าวๆ ของพ่อใหญ่ใบ้ครับนี่ บ่ว่าแต่หน้างานใดนะครับ คันฮอดหน้างานปั๊บ ลาวสิตาไซใส่เลยครับนี่ แล้วลาวก็สิฮู้นำครับนี่ ว่าเป็นลักษณะแบบใดครับ ลาวลงมือเองเลย โอ้ย โอ้ย เบิ่งบรรยากาศหน้างานครับ ฮกแฮงเลยครับพี่น้อง มีแต่ต้นเป่าหูครับนี่ ฮกแบบสุดๆ ไปเลยครับนี่ ไฮ่ดงครับ ไฮ่ดงมื้อนี้ พุ้น บริเวณรอบๆ ก็ โอ้ย ป่าทึบครับนี่ มีแต่ป่าเห็ดป่าหยังครับนี่ ถ้าบ่แม่นคนพื้นที่ก็เข้ายากครับนี่ ย้านหลงป่าครับนี่ นี่ล่ะครับ บรรยากาศหน้างานของเฮามื้อนี้ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะครับพี่น้อง <coughs> อู้ ป่าเอ้ย เออ <laughs> เว้ย พ่อใหญ่ใบ้หัวเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งต้นไม้หัวทันทีเลยครับนี่ <laughs> เด้ ตอ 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 เบิ่ง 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 นี่ นี่ เอ้ย เบิ่งติล่ะ เพิ่นไปตัดตอไม้ตอหลายออกมา เห็นแต่ตอกากสากคือนิ้วมือนี่ครับพี่น้อง มาเฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดบ่ได้เด้อครับนี่ ถ้าซั่นก็บ่ต้องตัดเลย มันจะง่ายครับ เอ้ย แจ๋วบ่บาดนี่ พู้น เอ้ย เพิ่นหัวถืกใจเพิ่นครับนี่ โอ้ย พ่อใหญ่ใบ้เพิ่นสิได้ย่างเบิ่งบรรยากาศหน้างานของเพิ่นมื้อนี้ครับนี่ ว่ามีตอใหญ่บ่ ตอน้อยบ่ แต่ว่าสำหรับพ่อใหญ่ใบ้เฮามื้อนี้บ่มี เอ้ย นั่นล่ะครับ โอ้ย เพิ่นว่าตอพากันไปตัดให้หยังน้อ นี่ล่ะ มันอันตรายแบบนี้ล่ะครับนี่ <coughs> ผมขอแนะนำเลยเด้อครับเด้อ ถ้าไฮ่บุกเบิกใหม่นี่ห้ามตัดเด็ดขาด ถ้าตัดนี่ โอ้ย ยางรถเฮาก็บ่ได้ยั้งติครับ ยางรถก็มุ่นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แนวป่าฮกๆ จั่งซี้เฮาก็บ่ได้แนมเบิ่งได้ครับ ไถอย่างเดียวได้ครับนี่ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องบุกเบิกก่อนครับนี่ ต้องดันดอกซะก่อนครับนี่ เบิ่งติล่ะ บรรยากาศหน้างานมีแต่ต้นเปาหูครับ <coughs> สถานที่เพิ่นก็ โอ้ ประมาณ เพิ่นว่าหลายเติบอยู่เด้อครับพี่น้องนี่ ประมาณ 10 กว่าไร่พุ้นเด้อครับนี่ <coughs> เดี๋ยวต้องคุยกับเจ้าของไฮ่เพิ่นซะก่อนครับนี่ เพิ่นสิเฮ็ดแบบใดครับนี่ <coughs> เพิ่นสิให้ไถเลยบ่ คันไถเลยครับ ปาดโธ่ โทษทีล่ะครับ งานนี้เฮา เดี๋ยวสิให้พ่อใหญ่ใบ้บุกเบิกต้นปอหูให้เบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ ลุยเลย มีแต่ต้นปอหูใหญ่ครับมื้อนี้ ส้นมันหงายท้องไปเลยครับ โอ้ ต้นดู่ใหญ่ตัวครับนี่ พู้น เพิ่นไปตาใส่ใส่ต้นไม้นะครับ เพิ่นบ่ถืกกันตัวกับต้นไม้ต้นไหลครับ เพิ่น โอ้ ต้นบักม่วงป่าก็มีครับพี่น้อง อุ้ย หลังจากบรรยากาศหน้างานก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะครับ ฮุกเป็นฮุกครับ มื้อนี้ดันเป็นดันครับ ถืกใจพ่อใหญ่ใบ้แฮงล่ะครับงานนี้ อุ้ย พู้น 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 โอ้ พู้น เพิ่นไปลกเบิ่งมันเขาจั่งซี้นะครับ เอ้ย เอ้ย อู้ เออ พู้นน่ะ พันธุ์ระยองนะครับพี่น้องนะ เอ้ย หัวใหญ่แฮงว่ะ ปาด พี่น้องเอ้ย อุ้ย อุ้ย ช่วงนี้ก็บรรยากาศเช้าๆ ครับ กำลังบ่ทันได้ถึง 2 โมงอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าแดดก็ค่อนข้างสิฮ้อนแล้วล่ะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนถิ่มช่วงครับนี่ ก็เลยบรรยากาศก็ฮ้อนๆ แหน่จักหน่อยครับ อบอ้าว แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับมื้อนี้ เฮาลูกชาวไร่ชาวนาอยู่แล้วครับ เฮาบ่ย้านดอก ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติครับพี่น้อง <coughs> ผมนี่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาตั้งแต่เกิดแล้วครับ บ่ย้านดอกแดดส่ำนี่ อุ้ย เบิ่งบรรยากาศหน้างานติล่ะครับพี่น้องเอ้ย ฮุกได้ใจแฮงครับมื้อนี้ เพิ่นผู้ใบ้ โอ้ย <laughs> โอ้ย อยู่ว่างๆ บ่มีผลไม้ป่ากินบ่เฮาพ่อใหญ่ใบ้เอ้ย ห่วย เห็นแต่เครือครับนี่ บักยางก็ดี โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฮุกหลาย เป็นตาม่วนครับ พ่อใหญ่ใบ้เฮามื้อนี้ เทิงไถเทิงดันครับพี่น้องมื้อนี้ กับรถไถฟอร์ดเฮาเพลาเดียวครับ เพลาเดียวสี่สูบครับ แต่ว่าบ่ใช่ปัญหาครับมื้อนี้ ส่ำนี้ส่ำซีมครับนี่ จิบจิบ ดันให้เกลี้ยงไปเลยเฮามื้อนี้ พ่อใหญ่ใบ้เอ้ย เอ้า เช้านี้ก็มาฮอดหน้างานเป็นที่เรียบร้อย บาดนี้พ่อใหญ่ใบ้ก็ได้เช็คเป็นที่เรียบร้อยครับ เติมน้ำมันคอกน้ำมันเครื่อง เบิ่งน้ำมันพวงมาลัยพาวเวอร์ก็เรียบร้อย ตั้งผานก็เรียบร้อยครับนี่ ยังแต่ถ้ารอคำสั่งว่าลุย ถ้าลุยนี่คือใส่เลยนะครับเพิ่นนี่ ขึ้นรถทันทีเลยครับ งึกหัวทันทีเลย สั่งงานเรียบร้อยครับ ลุยเลย อิหยังก็บ่ย้านครับเพิ่นนี่ ซี้นกเป็นนกครับ ซี้ตอเป็นตอครับเพิ่นนี่ เพิ่นผู้ใบ้นี่ สั่งได้ว่ามันก๋วยเตี๋ยวครับ เอา ไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับนี่ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ จากช่องบ่าวเมืองศรีV2 ครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวเมืองศรีV2 ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม